สวัสดี
สวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ะสวัสดีค่ะ Hello วันนี้อาสดใสมาก
Hello
สดใสมาก
ก็นี่ไงคะวันทการไงคะ
ๆแฟชั่นดูเป็นญี่ปุ่นเนาะ
เขาทำดีจังเลยอะค่ะ
เท่มาก
เออ ใช่มันเป็น
ปักปักปักแล้วก็นี่ก็เป็นปักที่ไม่เลื่อมอะไรอย่างเงี้ยลูกไม้นะคะ
มันก็เหมาะกับอานะ จริงๆใช่ใช่
Guns and Rose นะคะ
อันนี้ก็ปักเหมือนกันนี่ก็ปักเป็นรูปอะไรนะเนี่ย
ไหนคะแม่ วันทการสวยๆ แม่ปักตามไอ้นี่เลยนะคะ
หรอ
ทุกคนเห็นไหมคะเนี่ย
อ๋อเออปากเหมือนกันหมด
คือเส้นเนี่ยค่ะเขาปักนะจะอยู่ลายสก๊อต
อ๋อใช่ใช่เสื้อ
นี
กางเกง่ปักหมากับไม่ปักหมา
แต่ของแอฟเป็นแบบว่ามวยไทยอีกแล้วนะ
คุณแอปมวยไทยหลายรอบแล้วนะคะ
แย่มวยไทยเหรอ
คุณแอปหันหลังหน่อยค่ะมีมีรวยอีกไหมคะสัปดาห์นี้
อ่อย นะคะมีอะไรคะ
มี
รวย
เป็นแบบเสื้อยันอักขระรวยนะคะ
เนี่ยฝีมือคนไทย
เฮ้ย แจ๋วจริงค่ะ
เนาะ
เท่ดีนะ
เขาเอาไปให้แบบ
มีมีมีผ้ามีเขาเรียกอะไรนะมีกระเป๋าให้ด้วยค่ะ
ใช่แล้วเขาเอาไปให้กลุ่มแม่บ้านได้ปักนะ
นี่ข้างหลังก็เก๋ๆใช่ให้ให้กลุ่มแม่บ้านที่จังหวัดตรงนครศรีธรรมราชใช่ไหม
เท่มาก
ก่อนสิ
ได้ปักใช่
ใช่
เวลาที่เขาอยู่บ้านก็ฝีมือคนไทย
การที่เขาปักเสื้อลายสก๊อตตัวหนึ่งให้ระยิบขึ้นมาตรงเส้นน่ะแบบเป็นอะไรที่
สร้างมูลค่ามาก
เนาะงานละเอียด
เออแล้วเหนือชั้นแล้วสวยไม่มากไม่น้อย
แล้วแล้วไม่คันด้วยนะ ข้างในแบบแบบบางทีคุณผู้ชมอาจจะคิดว่าใส่แล้วมันจะเจ็บมันจะคันอะไรเนาะเขาทำอย่างดีเลยนะไม่คัน
อืม
ส่วนใส่ส่วนใหญ่เสื้อเลื่อมมันจะชอบคัน
วันทการ
วันทการค่ะ
ใช่ไหมวันทการอ่ะไปดูกันในไอจีวัน
มันเลิศจริง
แต่ของอานี่เสื้อเมทัลลิกแดงข้างในนี่ของส่วนตัวนะคะ
ทการ
ตัวเอง
ใช่
ใครจะมีนะเสื้อแบบเนี้ย
แล้วจะบอกว่าประหยัดด้วย เพราะว่ามีอยู่แค่เนี้ย
โอ้ย
เออ
เดี๋ยวนี้เขาเป็นคนประหยัด
ใช่คุณผู้ชมอดเห็นเลยโอ้โหคุณผู้ชมบอกไม่ได้อยากเห็นค่ะ
มีแต่พวกเราที่โชคดีนะแม่เนอะ
โชคดีมากเห็นแต่เช้าเลย
โอ้โหตื่นเลยอะง่วงๆอยู่เมื่อเช้าตื่นเลยค่ะ
เออเออเออถ้าอยากเห็นก็ต้องติดตามอาทั้งวันวันนี้
อื
ใช
อ่า
่ค่ะ
ม
นะคะ <laughs>